ดรนายแพทย์ปรเมศ กิ่งโก้ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานี ดรจิราพร วรวงศ์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีอุดรธานี และนายอำนวยอินทรธิราช นายกอบต.นาพู่ค่ะ ได้ร่วมเปิดโครงการ สร้างชุมชนสุขภาวะตำบลนาพู่ ด้วยสบชโมเดล เทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างอบต.นาพู่กับวิทยาลัยพยาบาล เพื่อแก้ไขปัญหาสุขภาพของประชาชน เกี่ยวกับโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เบาหวาน ความดันโลหิตสูง ที่ยังเป็นปัญหาในทุกพื้นที่ค่ะ ซึ่งการนำแนวทางการสร้างชุมชนสุขภาวะ ด้วยสบชโมเดล นำปิงปองจราจรชีวิตเจ็ดสี มาประเมินคัดกรองภาวะสุขภาพ สำหรับประชาชนอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป ในพื้นที่ตำบลนาพู่อำเภอเพ็ญ เพื่อสร้างความตระหนักรู้ และการสร้างเสริมสุขภาพในการจัดการโรคไม่ติดต่อเรื้อรังในชุมชน โดยด้วยสบชโมเดลค่ะ ปิงปองจราจรชีวิตเจ็ดสี ทั้งนี้ได้สร้างกิจกรรมเสริมสุขภาพประชาชนผ่านผ่านฐานการเรียนรู้ ห้า ฐาน ประกอบด้วยการประเมินคัดกรองภาวะสุขภาพ ฐานลดหวานมันเค็มรักไต ฐานขยับกาย ยืดเหยียด ต้านตันตึง ฐานอารมณ์หลีกหนีความเครียด ฐานสามลด ลดเหล้า ลดบุหรี่ ลดอ้วนเป็นต้นค่ะ